OPPO Reno7 Pro ผ่านการรับรองแล้วลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดว่าจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Dimensity 1200 และการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ Lenovo Tab K10 แท็บเล็ต 4G หน้าจอ 10.3 นิ้ว Full HD+ เปิดตัวในอินเดียที่แรกในราคาเริ่มต้น 6,200 บาท Qualcomm เปิดตัว Snapdragon 778 Plus 695 680 และ 480 Plus รุ่นอัปเดต CPU แรงขึ้นรองรับเครือข่าย 5G เผยสเปคกล้องทั้ง 4 ตัวของ Galaxy S22 Ultra ตัวหลักยังคงใช้เซ็นเซอร์ 108 ล้านพิกเซลตามเดิม ที่เหลือเป็นของ Sony ที่เอามาใช้ด้วย สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT ครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับชิปเซตของ Qualcomm ที่มีการเปิดตัวอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ รุ่นเลย รวมถึงแท็บเล็ตของ Lenovo Tab K10 ด้วย แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุก ๆ วันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว OPPO Reno 6 Series สมาร์ทโฟนแห่ง Portrait พร้อมกับการนำเข้ามาวางขายนะครับในประเทศไทย ล่าสุดนี้นะครับดูเหมือนว่า Oppo นั้นได้เริ่มพัฒนาตัว OPPO Reno 7 Series เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเริ่มมีข้อมูลหลุดออกมาว่าเจ้าตัว Reno 7 Pro มีข้อมูลเป็นยังไง เมื่อไม่นานมานี้นะครับ OPPO Reno 7 Pro ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน 3C Qualification นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการทดสอบขั้นสูงเลย ก่อนที่โทรศัพท์มือถือรุ่นนั้นจะมีการเปิดตัว และวางจำหน่ายจริง โดย OPPO Reno 7 Series นะครับ ในเรื่องของ OPPO Reno 7 Pro ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมความเร็วในเรื่องของการชาร์จที่ 65 วัตต์ Super VOOC 2.0 ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตตัวท็อป MediaTek Dimensity 1200 กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเซ็นเซอร์ภาพของ Sony IMX 766 อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 Lenovo เปิดตัวแท็บเล็ต Android รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็คือถึงคิวของ Lenovo Tab K10 ที่จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอขนาด 10.3 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ลำโพงสเตอริโอพร้อมกับระบบ Android 11 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มา และราคาค่าตัวเนี่ยสุดแสนจะเป็นมิตรเลยนะครับ โดยเปิดราคาในอินเดียเริ่มต้นที่ 13,999 รูปี หรือประมาณ 6,200 บาทเท่านั้น Lenovo Tab K10 นั้นเป็นแท็บเล็ตระบบ Android ที่มีตัวเครื่องขนาดบางเพียงแค่ 8.15 มิลลิเมตรและมีน้ำหนักที่เบา 460 กรัมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Panel LCD ขนาด 10.3 นิ้วความละเอียด Full HD+ เร่งความสว่างที่สูงถึง 400 นิต และยังได้รับมาตรฐานการถนอมสายตา TUV Confidential ด้วยนะครับ สเปคที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นเน็ตเล่นโซเชียลดูหนัง HD ประชุมวิดีโอคอลเรียนออนไลน์นะครับ แม้กระทั่งเล่นเกม ก็ถือว่าทำได้นะครับ โดยชิปเซ็ต MediaTek Helio P22T ให้แรมมาตรฐาน LPDDR4X 4 GB ให้ ROM หน่วยความจำอยู่ในเครื่อง 64 ถ้าไม่พอก็เพิ่ม micro SD card ได้สูงถึง2 TB มีกล้องหลังนะครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีพร้อมไฟแฟลช LED 1 ดวง กล้องเซลฟี่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 7,500 มิลลิแอมป์ลำโพงคู่ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos Dolby Audio เพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนระบบการของ Android ให้มาเป็น Android 11 นะครับ มีการยืนยันว่า Lenovo นั้นจะมีการอัปเดตให้ถึง Android 12 เลยด้วย Lenovo Tab K10 จะวางจำหน่ายในประเทศอินเดียเป็นที่แรก มีถึง 3 รุ่นครับ คือรุ่น 4G LTE RAM 3 ROM 32 13,999 รูปี หรือประมาณ 6,200 บาท ในรุ่นของ Wi-Fi ส่วนรุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ64 อยู่ที่ 15,999 รูปี หรือประมาณ 7,100 บาท ส่วนในรุ่น 4G RAM 4 GB หน่วยความจำ64 16,999 รูปี หรือประมาณ 7,550 บาทครับ ก็ถือว่าไม่ถึงหมื่นสักรุ่นเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับในราคาของเขา มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งครับ Qualcomm มีการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวใหม่ ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรุ่นท็อปหมดนะครับ ไม่ได้ high-end ซะทุกรุ่น แล้วก็เป็นแค่ชิปเซ็ตที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือระดับกลางประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Snapdragon 778G Plus Snapdragon 695 Snapdragon 680 Snapdragon 480 Plus นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยถูกผลิตบนสถาปัตยกรรม 6-8 นาโนเมตร และรองรับเครือข่าย 5G เกือบๆทุกรุ่น แต่จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างวันนี้เรามาไล่กันเพิ่มเติมนะครับ อันแรกเลยก็คือ Snapdragon 778G Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปเซ็ตที่มีการพัฒนามาจาก Snapdragon 778G ก็เพิ่มพัดมาด้วย หลายๆคนนึกไม่ถึง Snapdragon 778G เนี่ยมันอยู่ในรุ่นไหนบ้าง ก็ Galaxy A52s Motorola Edge 20 ที่ผลิตบนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยในรุ่นของ 778G Plus เนี่ยก็เร็วมากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้นในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเค ต่อไปคือ Snapdragon 695 ครับ ชิปเซ็ตตัวนี้พัฒนามาจาก Snapdragon 690 นะครับ ที่ใช้บน OnePlus Nord N10 Sony Xperia 10 Mark 3 ตัว CPU เนี่ยมีการพัฒนาต่อยอดมาจากเดิมนะครับ ให้รองรับสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้น จึงตีบวกมาเป็น Snapdragon 695 นั่นเอง ต่อไป Snapdragon 680 ครับ เป็นอีกหนึ่งชิปเซตที่ใช้บ่อยเนาะของ Qualcomm นะครับ รองรับสูงสุดก็คือ 4G เท่านั้นนะครับ โดยพัฒนาต่อยอดมาจาก Snapdragon 665 ที่ผลิตบนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตรนั่นเอง ก็พัฒนาเป็น 680 ก็ยังถือว่าใช้ได้ ต่อไป Snapdragon 480 Plus นะครับ พัฒนามาจาก Snapdragon 480 เดิมทีเนี่ยใช้ CPU นะครับมากกว่าเดิมถึง 200 เมกะเฮิรตซ์จาก2 กิกเป็น 2.2 กิกนะครับ สเปคคล้ายเดิมทุกประการเลย ยกเว้นแค่ความสามารถในการเชื่อมต่อบลูทูธเป็น 5.2 แล้ว Xiaomi ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าตัว Snapdragon 778G Plus และ Snapdragon 695 ที่ขับเคลื่อนบนสมาร์ทโฟนของพวกเขานะครับ รวมถึง Oppo เนี่ยก็มา confirm แล้วว่าจะหยิบยืมเอาตัวชิปเซ็ตที่เปิดตัวมาใหม่ตัวเนี้ยมาใช้ในโทรศัพท์มือถือของตัวเองด้วยนะครับ ในขณะที่ HMD Global ก็บอกใบ้ไกลๆว่า Snapdragon 480 Plus นั้นก็จะนำมาใช้ในแบรนด์ของตัวเองเหมือนกัน ทางนี้ก็จะมี Honor ด้วย Motorola Vivo ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าชิปเซ็ตที่เปิดตัวใหม่เนี่ยก็จะใช้เหมือนกัน ก็มารอดูกันนะครับรุ่นไหนจะได้ใช้บ้างไว้มาอัปเดตให้ทราบกันครับ มาต่อที่ข่าวนึงนะครับ ตอนแรกมีข่าวลือว่า Galaxy S22 Ultra ว่าที่โทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ของ Samsung เนี่ย จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงสูงถึง 200 ล้านพิกเซลจาก Olympus แต่จากข้อมูลดังกล่าวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่น่าจะเป็นจริงนะครับ เพราะแหล่งข่าวบอกว่าตัวเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับที่จะนำมาใช้ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียด 108 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม แต่อาจจะมีในเรื่องของการอัปเดตการซูมนะครับพร้อมกับสเปคกล้องบางส่วนหลุดออกมาด้วย โดย @universal นะครับหรือ iUniversal เนี่ยแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ได้ออกมาพูดถึง Samsung นะครับว่า Samsung Galaxy S22 Ultra นั้นจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความละเอียดเพียงแค่ 108 ล้านพิกเซล อยู่ที่ 0.8 ไมครอน มีรูรับแสง f 1.8 คาดว่าจะมีเซ็นเซอร์รุ่นอัปเดตจาก Galaxy S21 Ultra ที่ใช้ ISOCELL HM3 อยู่ ส่วนเซ็นเซอร์ที่เหลือนะครับ ก็เป็นเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลของ Sony แล้วก็ในเรื่องของกล้องซูมนะครับ ก็จะเป็น 10 ล้านพิกเซลของ Sony เหมือนกันนะครับ โดย Samsung น่าจะนำเอา Galaxy S22 Series มาเปิดตัวในช่วงเวลาหนึ่งในช่วงไตรมาสแรกของปีก็ต้นปีนี่แหละ ไม่รู้เดือน 1 หรือเดือน 2 นะครับ ไว้เปิดตัวแล้วมาอัปเดตอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและของเราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย